ากาศภายในวันนะคะเขาไปเขาไปนะคะนี่ค่ะเข้าไปถวายนะคะใครถูกดูไหนก็เข้าไปดูนั้นนะคะตอนนี้กาอยู่ในพตธีการถวายนะครับถวายสละกฐะนะครับที่เขาได้ทับเชล้านะครับนี่กาเพื่อเพื่อทีเอ่เบื่อเลิกนะครับการถวายจานหลันั้นนะครับ จะขอแจ้งนะครับสำหรับเงินต้กันนะครับที่อให้ถูกก้อกสด้นะครับจะลูกเป็นเงินเข้าพันสองร้อยบเก้บาทจะเซียนคิดสูจนตูนไปให้เด็กสองร้อยเกาบาทนะครับสำหรับบุญอเขาทีนี้ก็จะเข้าไปถวายแลนะคะนะครับพื้นแะครับมีการรวลๆมาแม่ลยนะครับ 对呀。 看，我在哪跳。 เสร็จแล้วนะคะแม่ถิ่นก็ถวายเสร็จแล้วนะคะแม่ถิ่นได้เบอร์สี่นะคะถวายพระเสร็จแล้วะคะ <c oughs> ่ะา <c oughs> ายิ่งระชากะชเ้อแนิตลอดเติดระชาชนเขาคือบอกว่าเอาบ่อเ,เขาไม่ว่านะคะที่วัดเนี่เขาไม่ว่านะคะ เสี่ทางไทยแปลว่าบ้านดีค่ะไม่ทึ้งใงได้เลขสี่นะคะฝากยักความเข้าใจค่ะูกุ่า แม่แม่แม่กด้งดไม่ว่าเห็นอะไรเบดา่มีเหนมจ่ออธิาด้น่อจ่อกะด้วยก็นดอันเ้จ่อจ่อจ่อกล้องยาวรบอกจ่อเราเชื่อนีไปถมเาสื่อไม่แล้วค่อยด้ยูทเกิด่น่ะ้ไ ซื้อกองคอยคือดำกองคอยคือดำผ้าก็คือดำอ๋อเป็นอะไรไป็นโดนปุ่มอะไรสักอย่างอ้โหอะไนี่มันตั้งอยู่กันตัเดียวเราจะก็แยกของน่ะให้เอฟซีเห็นเขาแยกของอะไรแบบนี้นั่นแหละให้เอฟซีเห็นว่าะเอฟซีไม่เคยเห็นการแยกของของเยอะเยอเดี๋ยวพระก็จะไปขุดตีของใครของมันเดีอเขาจะไปแกะที่นู่นอันนี้น่ะเพราะว่าเป็นของพระ รอบนี้เป็นของพระคราวที่แล้วเราแจกเด็กทั้งหมดที่แล้วแจกเด็กทั้งหมดตอนตอนนี้งานบุญข้าวประดับดินเนาะตอนนั้นข้าวสาลข้าวสาลอันนี้คือข้าวสาบีตอนข้าวประดับดินคือแจกเด็กทักเรียนทั้งหมดเลยตอนนี้จะให้พระหมดวันนี้เป็นของพระทั้งหมดทุกรอบแต่ของใส่บาตรก็แกะเหมือนเดิมของใส่บาตรก็แกะออกมาเหมือนเดิมแล้วก็จะแยกเหมือนเดิมครับแยกกันเหมือนเดิม จะไปแกะด้วยกัน <substit> ก <uting> ็ได so like so ้ด so ้วยไปช่วยกันแกะค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะได้ค่ะแกะได้ค่ะช่วยกันแกะได้นะคะอ่านี่นะค่ะก็เป็นการทําแบบนี้นะแมวกุ๊กแมวเอาออกมาทํานี้ก็ได้ดอจะแกะช่วยกันนี่นะคะเป็นการทําบุญที่วัดนะคะก็จะเป็นประเทณีแบบนี้นะคะ ทางนีวว้กันแตะชนนี้แล้วถ้ามาได้ได้สมอนมาเก็ตด้วยกันก็จะได้บุญด้วยกันค่ะน,นี่นะคะเป็นการทําบุญนะคะวันนี้ก็เป็นการทําบุญค่ะคะ่ะน,นี่นะคะก็ของใส่บาทนะคะไม่ถูกก็มะะากานมามเก็ตแล้วก็จะแบ่งเบ็ให้ทั่วถึงเหมือนเดิมนะคะค่ะาาค่ะค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะสั้นๆนะคะขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีะค่ะ